สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้จะเป็นงานซ่อมก็กึ่งๆ DIY นิดนึงนะครับ ใครจะนำไปลอกเลียนแบบก็ไม่ว่ากันนะครับผม เนี่ยครับเป็นยาง เบรกตัวคอกระสวยนะครับ ตัดส่วนเกินมันออกมาครับเอาไปใช้นะครับ จากตัวนี้ก็คือจะมีอาการ ลูกยางเบรก ก้านดึงใบมีดเปื่อยนะครับแตกก็ หาอะไหล่รอบตัวเนี่ยครับมาตัด ให้พอดีแล้วก็ใส่แทนตัวเก่าเนี่ยครับพอดีแล้วก็เหลือปลายโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับ รับรองใช้ได้แน่นอนครับผมเหนียวทนครับ นี่ครับใส่ประกอบเข้าไปแล้วก็ ทดสอบดูครับ เหมือนเดิมเป๊ะๆครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาทดสอบว่า จักรจะใช้งานได้ไหมตัดได้ปกติไหมนะครับ โชะขาดเรียบร้อยไม่มีปัญหาครับ นี่ครับขาดแน่นอนครับ ใครจะ เอาไป ทำตามก็ไม่ว่ากันนะครับผม ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับผม